ตอนนี้เวลา 2 ทุ่มตรงนะคะ อากาศเย็นลมพัดสวยๆค่ะ อากาศดีมากเลยค่ะ วันนี้ค่อยก็ไม่ได้ไปเก็บบลูเบอร์รี่ เพราะว่าอาการไข้ค่อยกำเริบนะคะทุกคน ค่อยก็เลยจะพักผ่อน พรุ่งนี้ตอนเช้าถึงจะไปนะคะ FC หลายท่านถามว่าทำไมบ้านมาดามบ้านนอกถึงมีรถหลายคันแท้ <laughs> แต่รถที่ใช้งานได้จริงๆนะก็มีอยู่คันเดียวก็คือรถของค่อยนั่นแหละค่ะ แต่คันนี้คันสีเขียวนี้พ่อใหญ่ก็ซ่อมเสร็จแล้ว เพียงแต่ว่ายังไม่ได้ไปตรวจสภาพ เมื่อวานนี้พ่อใหญ่ฝรั่งก็ขับไปรับไก่น้อยอยู่นะคะ แต่ต้องเอาไปตรวจสภาพก่อนนะคะ ตรวจสภาพเสร็จถ้าผ่านก็จะขายนะคะ เพราะว่ามีลูกค้าเขาอยากซื้อนะคะ ต้องรอตรวจสภาพเสร็จก่อน จะตรวจสภาพวันที่ 31 กรกฎาคมค่ะ แล้วอีกสองคันนี้ก็พัง คันนี้ใช้ไม่ได้เลยค่ะ คันนี้นะถ้าซ่อมก็ใช้ได้อยู่นะคะ แต่พ่อใหญ่ฝรั่งนะแกบอกว่าถ้ามีเวลาว่างถึงจะซ่อมคันนี้นะคะ คันนี้ก็ใช้งานดีปีที่แล้วก็ใช้คันนี้ไปเก็บบลูเบอร์รี่นะคะ เพราะว่าเป็นรถคันใหญ่แล้วก็สูงนะคะ นี่แหละค่ะว่าทำไมถึงมีรถหลายคัน <laughs> ส่วนมากก็จะเป็นรถมาจาก American car สี่คันนะคะ เป็นรถมาจากอเมริกานะคะ เพราะว่ารถอเมริกันรถคาดิแลกเป็นรถคันใหญ่กว้างมากเลยนะคะ นั่งสบาย แล้วก็ขับนิ่ม ถ้าปิดหมุนกระจกลงถ้าปิดกระจกแบบว่าไม่เอากระจกลงก็จะนิ่มไม่ได้ยินเสียงภายนอกเลยนะคะ จะขับนิ่มขับนุ่มมากก็คือรถคาดิแลกนี่แหละค่ะ สวัสดีตอนเย็นค่ะทุกคน ตอนนี้ 2 ทุ่มนะคะ วันนี้พากย์ไทยค่ะ เพราะว่า FC เรียกร้องมาเยอะว่ามาดามบ้านนอกช่วยพูดไทยหน่อย เพราะว่าฟังภาษาอีสานไม่ค่อยรู้เรื่อง ค่อยก็จะพยายามพูดภาษาอีสานแล้วก็ภาษาไทยสลับกันไป แกมกันไปนะคะทุกคน ค่ะ ก็มาชมดอกไม้เหมือนเดิมนะคะ บรรยากาศตอนเย็นของสวีเดน บ้านนอกสวีเดนก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ ข้างหลังก็จะเป็นป่านะคะ เมื่อวานนี้เพื่อนบ้านบอกว่ามีกระต่ายสามตัววิ่งเข้ามาเดิ่นบ้านนะคะ ลานบ้านนั่นแหละค่ะ เดิ่นบ้านนะคะ ตัวใหญ่มากเลยค่ะ แต่ข้อยกับพ่อใหญ่ฝรั่งนะไปเก็บบลูเบอร์รี่นะคะ ตอนเย็นๆ แกก็บอกว่ามีกระต่ายเข้ามาในแปลงผักข้อยนะคะ ตั้งสามตัว ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลยว่าซั่นค่ะ <laughs> เวลาที่ข้อยพูดภาษาอีสานกับภาษาไทยนะ ภาษาอีสานก็จะชัด ก็จะแจ่มกว่าภาษาไทยนะคะ เพราะว่าภาษาไทยไม่ค่อยพูดนะคะ มีหลายคนถามว่าตอนเรียนน่ะไม่ได้พูดภาษากลางเหรอ พูดนะคะ พูดเฉพาะในห้องเรียนนะคะ พอออกนอกห้องก็พูดภาษาอีสานเหมือนเดิม แล้วพอเรียนจบก็ไม่ได้เอาภาษากลางมาใช้ ก็จะพูดแต่ภาษาอีสานนะคะ แล้วความถนัดของภาษากลางก็เลยมีน้อยนะคะทุกคน แต่ก็จะพยายามพูดนะคะ ถ้าพูดตกก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ <laughs> มื้อนี้ข้อยจะมาให้ทุกคนเบิ่งความแปลกนะคะ ความแปลกของต้นดอกไม้นะคะ ทุกคนเห็นบ่คะ มื้อเช้านี้ ดอกอันนี้น่ะก็จะบานเป็นสีแดงนะคะทุกคน แล้วพอตกตอนเย็นเขาก็จะยุ่มค่ะ เขาก็จะหุบนะคะทุกคน นี่นะคะ จะหุบทุกดอกเลย นี่แหละค่ะ ข้อยก็เลยแปลกใจ โอ้ ข้อยไม่เคยเห็นนะคะ ว่าทำไมดอกไม้ตอนเช้าน่ะ สวยงามมากๆ สีแดง แต่ว่าเวลาตอนเย็นก็พากันหุบทุกดอกเลยค่ะทุกคน นี่แหละค่ะ ข้อยก็เลยคิดว่ามันเป็นความมหัศจรรย์แปลกมากเลยค่ะ แต่ดอกนี่นะบ่หุบนะคะ สวยมากเลย สวยค่ะ ค่ะ มื้อเช้านี้พ่อใหญ่ฝรั่งก็เอาบลูเบอร์รี่ไปส่งเพิ่นน่ะแปดกล่องนะคะ เจ้าที่สั่ง 100 นั่นแหละค่ะ เพิ่นยังถามอีกนะคะว่าอยากได้หลายกว่า 100 กล่องว่าซั่นค่ะ <laughs> ข้อยก็เลยเว้ากับพ่อใหญ่ พ่อใหญ่บอกเพิ่นไปว่า ตั้งแต่ 100 กล่องนี่ก็บ่รู้ว่าจะหาให้ได้หรือเปล่า เพราะว่าน้าน่ะเก็บคนเดียว แล้วก็น้าก็เป็นไข้ เวลาเป็นไข้ก็จะพักผ่อน ก็จะบ่อยากไปเก็บจั่งซี้นะคะ ข้อยก็เลยบอกพ่อใหญ่นะคะว่าบอกเพิ่นแต่ว่าจะหาให้เท่าที่หาได้นะคะทุกคน นี่แหละค่ะ ถ้าแต่ก่อนน่ะ ปีที่แล้วน่ะ ก็อย่างแบบนี้แหละค่ะ ก็ลูกค้าก็จะสั่งเยอะมาก แต่ข้อยก็บ่มีกำลังนะคะ ที่จะไปเก็บทุกมื้อ เลิกงานมาข้อยก็เมื่อยแอแลแล้วนะคะ ก็เลยต้องถนอมร่างกายทำงานนะคะทุกคน เพราะว่าการทำงานเราก็ได้เงินเดือนตายตัวอยู่แล้วแม่นบ่ค่ะ คันเราไปเก็บบลูเบอร์รี่มันก็เป็นอาชีพเสริม มันก็อาจจะเมื่อยกว่าทำงานอยู่ร้านนะคะ เพราะว่าทำงานอยู่ร้านเราก็ได้ย่างไปย่างมา แล้วก็ได้รีแลกซ์แม่นบ่ค่ะ แต่ว่าการเก็บผลไม้ก็รีแลกซ์คือกันล่ะค่ะ ก็เวลาเราเมื่อยเราก็เซา เพียงแต่ว่าการที่เราเฮ็ดคักหลายมันก็ปวดหลังปวดแอวนะคะ เพราะเก็บหมากบลูเบอร์รี่ ต้นบลูเบอร์รี่มันต่ำ แล้วเราก็ต้องใช้กำลังหลายนะคะทุกคน นั่นล่ะ มันก็เลยเฮ็ดให้เมื่อย แล้วทีนี้การทำความสะอาดน่ะแฮ่งเมื่อยกว่าเก่า <laughs> แฮ่งเมื่อยกว่าเก็บนะคะ <laughs> ทุกคนเบิ่งพ่อใหญ่ฝรั่งลาวหลอยปล่อยไก่ออกมานะคะ <laughs> ข้อยเอาข้าวสารให้ไก่ก่อนนะคะ เหลืออยู่เจ็ดตัว อันนี้ De kvar bara sju. De kvar bara sju stycken. ทุกคน ไก่เหลือแค่เจ็ดตัวนึงค่ะ มันเบิดอายุขัย มันก็ตายไปทีละตัวสองตัวนะคะ เมื่อวานมื้อก่อนนี่ก็ตายตัวหนึ่ง เหลือแค่นี้เอง พ่อใหญ่ฝรั่งซื้อไก่น้อยมาเพิ่มสี่ตัวนะคะ ไปค่ะ เราไปหดน้ำผัก หดน้ำผัก หดน้ำดอกไม้กันนะคะ You think so? ฮะ แบ่งนะ หดเสร็จแล้วก็ชุ่มชื่นค่ะทุกคน ชุ่มฉ่ำไปหมดเลย ข่อยสิให้ทุกคนเบิ่งนะคะว่าทำไมต้นบักพริกข่อยน่ะถึงตาย มาเบิ่งผู้ร้ายนะคะ ที่กินต้นบักพริกข่อยจนเกลี้ยงเลยค่ะ แต่ว่าเขาน่ะบ่กินต้นน่ะมะเขือเทศเด้อค่ะ เขาจะกินแต่ต้นบักพริก เบิ่งค่ะทุกคนนี่ บักพริกข่อยเกลี้ยงหนองเบิดเลยนี่ นี่คือตัวทากนะคะ นี่ตัวทากที่มากินต้นบักพริกข่อยนะคะ นี่แหละค่ะคือทาก เบิ่งที่ปลูกไว้ อันนี้นะก็เหลือแต่ตอนะคะ นี่ตอบักพริกข่อยนะคะ แล้วนี่เนี่ยก็เหลือตั้งแต่ เบิ่งดู แล้วเบิ่งต้นมะเขือเทศดูค่ะ บาดนี่งามคักแน่ เขาบ่กินต้นมะเขือเทศ เขากินตั้งแต่ต้นบักพริก เฮ้ย ข่อยก็เลยสิบ่มีบักพริกกิน ข่อยละนาย เบิ่งดอกไม้ป่าดูค่ะทุกคน เกิดเองเด้อค่ะนี่ งามบ่คะ สวยไหมคะทุกคน ค่ะ วันนี้เราก็มาคุยกันทักทายกันคือเก่านะคะ ก่อนอื่นข่อยต้องขอกราบขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปในช่องของมาดามบ้านนอก แล้วก็เขียนคอมเมนต์ส่งกำลังใจส่งพลังบวกมาให้มาดามบ้านนอกสู้ชีวิตในต่างแดนนะคะ ค่ะ คลิปที่แล้วข่อยได้เว้าให้ทุกคนฟังเกี่ยวกับมีคนเขียนบูลลี่ข่อยกับพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะ ข่อยก็อดบ่ได้นะคะ ก็เลยเว้าว่าตอบโต้ไปบ้างนะคะ มี FC หลายท่านนะคะที่บอกให้ข่อยผ่านแล้วก็บล็อก ข่อยก็บล็อกทุกคนนั่นแหละค่ะ ที่เขียนบ่ดีกับข่อย มาช่วงหลังๆ ข่อยบ่บล็อกก็เพราะว่าข่อยน่ะคิดว่าเขาน่ะเข้ามาเบิ่งน่ะก็ดีแล้วจั่งซี้นะคะ แต่ว่าคอมเมนต์เฮ็ดให้ข่อยน่ะเสียกำลังใจ ข่อยก็เลยมีความน้อยใจนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าทำไม เขาถึงบ่มีความคิดบวกๆให้คนอื่นบ้าง เป็นหยังค่อยบ่มีความรู้สึกปราณีคนอื่นบ้างจั่งซี้นะคะ นั่นล่ะ แล้วข่อยก็เลย ตอนนี้ข่อยก็บล็อกไปแล้วล่ะค่ะ แล้วก็มี FC หลายท่านนะคะ ที่บอกว่าให้ก๊อปเอาชื่อนะคะ แล้วเอามาโพสต์นะคะ เพื่อที่จะประจานว่าคนคนนี้น่ะ เป็นคนมีจิตใจบ่ดีจั่งซี้นะคะ แต่ว่าข่อยก็บ่อยากเฮ็ดแบบนั้นดอกค่ะ <laughs> นั่นล่ะ ข่อยแค่เอามาเว้าให้ทุกคนฟังนะคะ ว่าเขาน่ะต่อว่าให้ข่อย แล้วก็ว่าพ่อใหญ่ฝรั่งเกี่ยวกับเรื่องที่ลาวน่ะอายุมากแล้วยังเป็นคนยากจนอิหยังประมาณนี้นะคะ นั่นล่ะ แล้วก็หลายๆอย่างที่ว่าให้ลาวนะคะ ข่อยก็ต่อไปข่อยก็จะพยายามทำใจนะคะ พยายามที่จะบ่เอามาเว้าดอกค่ะ มันอดบ่ได้นะคะทุกคน <laughs> ก็มีหลายๆช่องนะคะ ที่ข่อยเห็นเขาเอาคอมเมนต์ลบๆนะมาเว้านะคะ ตั้งแต่สมัยที่ข่อยยังบ่ทันได้เป็นยูทูบเบอร์ ยังบ่ทันได้เฮ็ดคลิปนะคะ ข่อยก็ว่าเป็นหยังจั่งค่อยเอาคำเว้าของ FC มาเว้าจั่งซี้นะคะ แต่ตอนนี้ข่อยเข้าใจแล้วค่ะ เพราะว่ามันเหลืออดเหลือทนนะคะ ถึงได้เอามาเว้าเอามาระบายนะคะ <laughs> อันนี้ข่อยก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ สำหรับการที่ข่อยเอาเรื่อง FC คอมเมนต์ลบๆนะมาเว้า บางท่านก็อาจจะบ่เห็นดีด้วยนะคะ แต่ว่าข่อยก็พยายามนะคะ ที่จะบ่สนใจอีกนะคะ <laughs> นั่นล่ะ ต่อไปก็จะเว้าแต่แนวที่ดีๆ แล้วก็สร้างสรรค์นะคะ จริงๆแล้วนะ ชีวิตข่อยเป็นชีวิตธรรมดานะคะ มันก็บ่มีอิหยังที่สร้างสรรค์ปานใดนะคะ เพียงแต่ว่าที่ข่อยนำเสนอการใช้ชีวิตเมืองนอกของเมียฝรั่งที่มีชีวิตที่แตกต่างจากเมียฝรั่งที่เขาร่ำๆรวยๆ ก็เพราะว่าอยากที่จะเป็นวิทยาทานให้รุ่นน้องนะคะ รุ่นน้องที่ต้องการเดินทางสายฝอนะคะ ว่าให้เขานะได้ตัดสินใจว่าถ้าเขาคบฝรั่งที่ดูเหมือนว่าจะบ่รวยนะ จะต้องทำตัวแล้วก็ปรับตัวแบบใด จะไปหน้าหรือจะถอยหลังหรือจะหยุดจั่งซี้นะคะ นั่นล่ะ ข่อยก็เลยเอาชีวิตของข่อยนี่มานำเสนอนะคะ เพื่อจะเป็นกรณีศึกษาให้ทุกคนที่ต้องการเดินทางสายฝอนะคะ นั่นล่ะ อาจจะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆที่ข่อยเอามานำเสนอ หวังว่าจะเป็นประโยชน์บ่มากก็น้อยนะคะทุกคน ค่ะ มื้อนี้ข้อยสิขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ มื้อนี้ก็แค่มาอธิบายแล้วก็มาทักทายก่อนจะเข้านอนนะคะ ตอนนี้ก็เวลาจะ 2 ทุ่ม 40 นาทีแล้วนะคะ ค่ะ ข้อยก็จะไปหมักเนื้อไว้ให้พ่อใหญ่นะคะ ข้อยจะนอนตะเว็นเพราะว่าจะกินยานอน ข้อยยังบ่ทันได้หายไข้นะคะ ถ้านอนตะเว็นมื้ออื่นเช้าตื่นขึ้นมาอาจจะสดชื่น แล้วก็ไปเก็บหมากบลูเบอร์รี่มาขายให้ลูกค้านะคะทุกคน ค่ะ ก่อนสิจากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ คุณพระคุณเจ้ารักษา เทวดาคุ้มครองทุกคนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามบ้านนอกด้วยนะคะ ถ้าไม่ชอบก็กดผ่านไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย